สวัสดีค่ะ จำได้บ่ตอนที่เฮาเป็นหมู่กันนะตอนเด็กน้อยไอ้มักซนอันน้องไปนั่งนอกระดกเป็นประจำมาให้แต่ว่ามีเวลาไอ้กระส่วนน้องไปนำตั้งแต่เช้าจนว่าค่ำมาจนเมื่อไหลไกลคอ ไผสิคิดว่ามือนี้สิได้มาเป็นแฟนกันว่าไปแล้วก็ตั้งดันก็ตั้งนานมาแล้วได้ที่แต่เฮาสองคนนั้นนะบ่ได้ส่วนกันไปออกไปนั่งนอกระดกอยู่กับพี่เองดอก น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปนะไปนะ เดินเด้งดังเดินเด้งเดินเดินเด้งเดินเดินเด้งเดินเด้งเดินเด้งดังเดินเด้งเดินเดินเด้งเดินเดินเด้งเดินเด้งเดินเด้งดัง ไออยู่ทั้งอันน้องอยู่ตลาด เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง ไอเด้งเด้อน้องเด้งเด้อเฮาเด้งนั่งมันเสียงทุกครั้ง ยามลมมันทางมันทางมันทาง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 เอาหูเด้อเด้งดัง น้องสิพาไปทบทวนความหลัง สิพาไปนั่ง เดินเด้งดังเดินเด้งเดินเดินเด้งเดินเดินเด้งเดินเด้งเดินเด้งดังเดินเด้งเดินเดินเด้งเดินเดินเด้งเดินเด้งเดินเด้งดัง ไออยู่ทั้งอันน้องอยู่ตลาด เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง ไอเด้งเด้อน้องเด้งเด้อเรียงนั่ง มันเสียวทุกครั้ง ยามลมมันทางมันทางมันทาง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 ตอนหูเด้อเด้งดัง สวัสดีค่ะ ลำไยไหทองคำสวัสดีค่ะ
เดบิโบสวัสดีแล้วกันนะครับ
สวัสดีพี่น้องชาวโคราชนะคะขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ
ครับผม
ชื่นใจสุดๆเลยสวัสดีแดนเซอร์ลำไยหน้าเวทีด้วยนะคะโอ้ยเป็นจังใดเนาะคือแก้มแดงเถอะเนาะผู้สาวเนาะ
เมาแล้วเว้ยเนาะ
ฮะห่อนหรือว่าเมานี่
หอด
ห่อนบ่ว่าแมนเด้ลักษณะมันบ่คือห่อนเด้มันคือเป็นเซ่ๆคือจังเมาเด้
หอดแปลกๆเนาะ
โอเคขอบคุณมากค่ะโอเคโอเคขอเพลงบอ ขอเพลงบอบอกขอนี่สิยังก่อ บายเบิงบายเบิงอุ้ย
บายเบิง
อุ้ย
วู้
ค่อนข้างนานเลยทีเดียวเชียว
จัดไปเลย
ถามว่าเรายังจำได้ไหม ยังก่อ ป๋ายังต่อคุณพี่
บาย
ป๋าอะไรนะ ป๋าคอยมาเลย หน้าตาใหญ่เล่าตอนขอเพลงได้อารมณ์ค่ะขออยากให้มู่เจ้าเห็นตานี่ตีว่าสัน
สุดๆเลย
<laughs> ฮะ อกหักขอเพลงป๋าค่อยมาเลย
เอา
แบบใดวะ
ให้มันเร็วซะ
อกหักแบบใดมาขอป๋าค่อยมาเลยนี่ใครขอถามเจ้าแน่ หน้าตามันจริงจังจังแห้งดิตาสวดออกมาทั้งนอกคือสีใหญ่แห้งว่าค่อยก็ได้
ห่วยธรรมดาที่ใดล่ะ
ป๋าค่อยนะคุณพี่เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเสร็จแล้วผู้ขอไปใส่แล้วล่ะ
เอา
โอ้ไปแล้ว
แล้วคือไปไม่แท้
ครับสวัสดีครับที่รัก ครับจังไหน อ๋อถ่ายรูปบอกที่รัก
เอาคุณพี่เซลฟี่ขึ้นมาเลยฮะ
ที่รักเซลฟี่เสยมาทั้งนี้เลยเด้อที่รักจ๋าเดี๋ยวใครจะถ่ายภาพได้เวทีเสยมาจากข้างล่างเลยนะแต่ว่าถ้าเกิด
เสยพะนะ
<laughs> เสยถ้าใครจะถ่ายแบบใกล้ชิดเดี๋ยวไปถ่ายด้วยกันตอนจบคอนเสิร์ตที่รถตู้ตรงนู้นเนาะเดี๋ยวน้องยายถ่ายให้นะคะ
ครับผม อ่าฮะ
อ่ะก่อนสิไปป๋าค่อยเนาะที่รักหนูขอมาเอาแค่เอาอีหยังก็เพลงยังก็
เพลงยัง
โอ้ยเห็นบ่
<laughs> ที่ไปใช้
คอยกันไล่หลงสิไปลองแค่คนคุย
<laughs> อย่าเฝ้า
ผู้สาวขาลอ เฮ้เฮ้
ไผ่บ่เต้นหำน้อยไผ่บ่เต้นหำน้อย
เอาเต้นสมือขึ้นหน่อยคือเก่าอยู่
อย่าว่าเถอะกูใหญ่ขึ้นแล้ว
เฮ้เฮ้เฮ้
ห้วยห้วยห้วย
เขากับผู้สาวขาลอบ่แม่นผู้สาวขาเรบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนอย่างได้หมู่ กันบอกกันมันบ่เคยมีคนสิออกบ่ได้นี่บ่แต่บ่รู้ วันนี้พรุ่งนี้ละเมื่อว่านั้นเป็นบุญบาใด เพียงแค่จอบแนมซองเบิ่งอายุไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแหง ผู้ว่าอายเขาน้องกะสิบอกเขาแข็งว่าสิไปยังแต่ว่าน้องเขาสแตนบายอาสอบเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของอาสองเขาสิเป็นไปในบ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขา รอ อยากเป็นผู้สาว บอกว่าจะมีโอกาสนั้นบอก จะไปจึงได้ดอกใบปริญญาหูแต่ว่าเอามาอยากเป็นหลับตาลงยังคงฝันเห็นละเป็นเพียงนายสองเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นลากันกับเขาเรื่องของสองเขาสิเป็นไปได้บ่ได้เข้ามาเพื่อกอดรักแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวเขา สองเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเขาสิเป็นไปได้บ่ได้เข้ามาเพื่อกอดรักแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขา อยากเป็นผู้สาว ผู้สาวขา สีสมัยบอ เอ้าเฮ้ย บางคักบางแน่ทลาคิดจึงได้ก็ให้บอกว่าบางเคียงบางหุ่นบางหน้าหัวบ่ว่าใจมันละลายมาเวียนมาวันมาหยอกแต่บ่บอกผู้สิจังได้บ่ยอมเปิดความในใจคือสีได้จากไข่แดงเป็นผู้ใดมาแนมเบิ่งเป็นผู้ใดมาซองเบิ่งถึกตาถึกใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลเป็นผู้ใดมาแนมเบิ่งเป็นผู้ใดมาซองเบิ่งสีหักปันใดก็คงบ่ได้หักอายบ่ยอมสิเปแค่อายแน่มาก็เอาแน่เลยเอาเบิ่งมาได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่ไอแน่มาก็เอาแน่เลยเอาเบิ่งมาได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่ไอแน่มาก็เอาแน่เลยเบิ่งมาได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่ไอแน่มาก็เอาแน่เลยเอาเบิ่งมาได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ ลาลา แค่ไอแน่มาก็เอาแน่เลยเอาเบิ่งมาได้หัวใจสิเพสิเพมาสิเพ แค่ไอแน่มาก็เอาแน่เลยเอาเบิ่งมาได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่ไอแน่มาก็เอาแน่เลยเบิ่งมาได้หัวใจสิเพสิเพ สิเพ แค่ไอ้ในมักอ่อนไอ้ไรเอาบึงบานในหัวใจสิเพสิเพสิเพ ละลาย สาวๆค่ะ หนุ่มๆจ้า ยังไหวอยู่สายเอวหน่อยแล้ว ปวดหัวกินยาดูก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไร ปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพรนวดให้สบายทุกคนผ่อนคลายหายเมื่อยแต่ มันปวดที่ใจ จะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำเจ็บปวดจากคนใจดำ อยากให้อายมันนวดมาคลำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้โอ้ยปวดตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ใส่นวดที่แน่เอาเจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายใส่กดที่แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายใส่เป็นคนแก้กว่าบอกมันนวดให้แน่โอ้ยเจ็บตรงนี้โอ้ยปวดตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ใส่นวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายใส่กดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายใส่เป็นคนแก้กว่าบอกมันนวดให้แน่โอ้ ก็จุดให้น้องแน่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อายเอ้ยเจ็บมองในสมุนไพรเอาอยู่เจ็บที่ใจเฮ็ดจังไดบ่ฮู้
เออเฮ้อเอียงเนาะบัดเนี่ย
น้อย จะสมก
สมอง
อายเอ้ยเจ็บอยากให้อายคำเบิ่งเจ็บทั้งเอวบอลไม่รุ่นโอเค ต้องเฮ็ดแน่ใดขอบคุณครับ แป๊บนึงเด้อ โอเคได้สิจัดให้วอนวัยรุ่นเนาะ เฮ้
ขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว
ป๋าพ่อยแป๊บนึง